เสมอต้นเสมอปลายเลยจริงๆสำหรับความแซ่บกับสาวคนนี้สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข โดยเจ้าตัวมักจะเป็นผู้นำเทรนด์ทรงผมทรงใหม่อยู่เสมอ ล่าสุดก็ทำเอาโลกโซเชียลต้องตะลึงเพราะเจ้าตัวมาอวดผมทรงใหม่ตัดผมสั้นสะบัดในทรงสกินเฮดแฟนๆชมทั้งสวยทั้งหล่อเท่ในคนเดียว บอกได้คำเดียวว่าทรงไหนก็เอาอยู่ สายป่านมีการโพสต์รูปอวดลุคใหม่ ผมสกินเฮดรับอากาศ 40 องศา ลง IG เก๋ๆพร้อมกับแคปชั่นว่า 40 องศาขอบคุณพี่โอมากนะคะ สะสมกับการรอคอยมานานในที่สุด งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่รักเธอ คอมเมนต์กันสนั่น IG อาทิเช่น เท่จัด สวยจังโคตรดี เลิศมาก ไม่เพียงเท่านั้นทางด้านของสามีวุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์ก็คลั่งรักดักมาก มีการโพสต์รูปคู่กับภรรยาสุดที่รักพร้อมกับแคปชั่นว่าพี่น้องกัน แน่นอนที่ผ่านมาสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขนับเป็นสาวที่นำเทรนทรงผมเลยก็ว่าได้ ซึ่งแต่ละทรงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทรงไหนก็เอาอยู่ สำหรับสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขนักแสดงหญิงชาวไทยเกิดวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2533 ปัจจุบันอายุ 33 ปี จบการศึกษาระดับอนุบาลประถมศึกษาจากโรงเรียนชินวร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า สายป่านเข้าศึกษาระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนเซนต์เทรซาและเธอได้ drop เรียนเมื่อเธอศึกษาอยู่ชั้นม.4 และได้เข้าศึกษาและจบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียน IBS 3 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิชาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต โดยสายป่านได้รับเกียรตินิยมอันดับ 2 ด้วยเกรดเฉลี่ยสะสม 3.27 สายป่านเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการรับงานโฆษณาแต่เดิมพ่อและแม่ตั้งชื่อเล่นว่าสายป่าน แต่เห็นว่ายาวไปเลยเรียกชื่อเล่นว่าป่านเฉยๆ เธอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในพิธีกรรุ่นที่ 1 รายการ Strawberry Cheesecake แต่ชื่อเล่นไปซ้ำกับป่านสิริมาชัยปีชาวิทย์เธอจึงกลับมาเรียกตัวเองว่าสายป่าน ต่อมาเธอเริ่มเป็นที่รู้จัก และได้รับความสนใจจากโฆษณาตัวหนึ่งที่ฉายในโรงภาพยนตร์ จนสายป่านได้มาแสดงนำในภาพยนตร์ครั้งแรกเรื่องพลอยทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการแสดงในครั้งนั้นทำให้สายป่านได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมในเวที Asian Film Award 2008 ต่อมาสายป่านก็ได้มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องเช่นภาพยนตร์เรื่องสีแพร่ง Friendship เธอกับฉันบุญชูเก้าและละครโทรทัศน์เรื่องส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยว ด้านชีวิตครอบครัวสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขเป็นบุตรสาวคนโตของนายวิเชียรและนางเพ็ญแขสกุลเจริญสุขโดยสายป่านมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนชื่อพระแพรจริยาสกุลเจริญสุขและในวันที่ 4 กรกฎาคมปี 2562 สายป่านก็ได้เข้าพิธีสมรสกับนักแสดงหนุ่มวุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ